อยากจ่อยให้กินตามลำดับนี้ค่ะ อันแรกเลยก็คือเริ่มที่ผักก่อนค่ะ สมมุติว่าในคาบเฮานี่มีผักก่อน เริ่มที่ผักก่อนค่ะ กินผักเข้าไปเลยสัก 5 คำ 10 คำ อันที่สอง พอกินผักแล้ว ผักมันจะเป็นไฟเบอร์ไปขวางการดูดซึมในกระเพาะ แล้วก็ไปเฮ็ดให้กระเพาะมันหนักแล้วมันอิ่มขึ้นน่ะ ขั้นตอนต่อไปกินกับค่ะ กับนี่ก็คือปลาผัดแม่นบ่ กะถ้าดีบ่มีน้ำมันก็ดี แต่ว่าคันมันเลี่ยงบ่ได้ก็กินไป ก็คือผักมันจะไปบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลแล้วแม่นบ่ พอเฮากินอันนี้เข้าไปมันก็จะอ้วนหน่อยลงค่ะ นั่นก็คือเนื้อสัตว์ ก็คือกินขั้นตอนต่อไปก็คือกินปลา กินกับ นั่นคือ 10 คำกินในดอกไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามจั่งมากินข้าว ถ้าข้าวเลี่ยงได้บ่ต้องกินข้าวขาว เลี่ยงบ่ได้ก็กินไป ถ้ากินได้ก็เป็นข้าวกล้อง ข้าวที่มันมีไฟเบอร์ใยอาหาร มันก็จะเฮ็ดให้ลดการดูดซึมน้ำตาลในเลือดขึ้นช้าลง และขั้นตอนที่สี่ค่ะ โตซ่อยโตนี้ค่ะ นั่นก็คือเลิฟวิตามินล็อกหุ่น ตัวนี้มันเป็นไฟเบอร์จากกัวกัมที่อยู่ในเม็ดนี้ 150 มิลลิกรัมนะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นโตซ่อยที่เป็นไฟเบอร์ในการบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลก่อนอาหาร 15 นาที กินบ่ได้กินพร้อมผักในคาบ หรือบ่มีผักก็กินก่อนอาหารไปได้เลยนะ ตัวนี้นอกจากบล็อกแล้ว บล็อกแป้งไขมันน้ำตาลจากไฟเบอร์ เผาผลาญด้วยสารสกัดธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นแอปเปิลฟีนอล ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่ากินต่อเนื่อง 12 สัปดาห์ ลดไขมันได้ หรือนวัตกรรมต่างๆ จากหลายประเทศ ตัวนี้อยู่ในเม็ดเดียว บ่มีแอลคาร์นิทีน บ่มีผลข้างเคียง เพราะว่าหยัง เพราะว่าธรรมชาติล้วนๆ ค่ะ คันผู้ใดอยากกิน